นี่คุณลุงคะหวานหวานเนอะช่วยได้จริงๆนะ ไปกันหมดเลย นี่หวานหวานพ่อคะหวานหวานนะจะต้องรีบไปช่วยให้ได้เลยนะ ถ้าหากว่าช่วยไม่ได้หรอกก็มีคนมากมายจะต้องตกอยู่ในอันตรายนะคะ หวานหวานแล้วลูกรู้ได้ยังไงล่ะลูกคำนวณออกมาแล้วอย่างนั้นเหรอ จะต้องไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น วิญญาณชั่วร้ายและพลังงานสีเลือดยังออกมาจากอุโมงค์อยู่ตลอดเวลาด้วย ผู้คนที่อยู่ข้างในตอนนี้ตกอยู่ในอันตรายเยอะมากๆเลยนะคะ อุบัติเหตุในครั้งนี้ถือว่าใหญ่มาก จนพวกเราอาจจะช่วยเหลือบางครอบครัวได้ไม่ทันด้วยซ้ำ ไปกันเถอะนะหวานหวานพวกเรารีบเข้าไปกันเถอะ พ่อคะหวานหวานคิดว่าหวานหวานสามารถช่วยพวกเขาได้ คือว่าคุณครับได้โปรดติดตามดูลูกสาวของคุณด้วยนะครับ พวกเราจะดำเนินการในเรื่องการทำความสะอาดส่วนนี้นะครับ คือว่าผม พ่อครับ ทำไมหวานหวานถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะครับเนี่ย ฉันก็อยากจะถามนายเหมือนกันว่าทำไมนายถึงไม่พักที่โรงพยาบาลนายมาที่นี่ทำอะไรฮะ คือว่าผมเปล่า แย่แล้ว ตอนนี้อุโมงค์ถล่มลงมาแล้ว รีบไปดูเร็วเข้า ครับ นี่หวานหวานฟังหน่อยสิ พี่สาวจะต้องไปช่วยชีวิตคนนะหวานหวานก็ตามพ่อกลับบ้านไปก่อนเถอะ พี่สามคะหวานหวานสามารถช่วยได้จริงๆนะ นี่เหล่าซันหวานหวานมีความสามารถจริงๆนะยังไงลูกก็ให้น้องลองไปดูเถอะ พ่อครับ นี่เนะไม่ใช่ของเล่นเด็กนะครับ พี่สามคะ คุณพ่อเนะไม่ได้โกหกพี่เนะหวานหวานเนะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้จริงๆนะ แล้วอีกอย่างหวานหวานก็สามารถจัดการหินก้อนใหญ่นั่นได้ด้วยล่ะ รอแป๊บนึงได้เลย อะไรอย่างนั้นเหรอ พี่ชายเสี่ยวฉือเองก็มาแล้วเหมือนกันนะ คนที่ถูกลืม